กี่น่าจะยุ่งๆกับเด็กๆนะ
ใช่อากีเปิดไมค์ได้เด้อ
ดูไหมพี่แดงจะดูไหมหนูจะทำ roll cabbage
ดูอะไรนะ
จะดูไหม
ดู
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวยังไม่บอกว่าดูอะไรจะ
ต้อง หนูพี่แดงจะดูหนูไหม เดี๋ยวหนูแต่เดี๋ยวหนู
เออนั่นแหละว่า
ไม่เพราะว่าเสียงดัง
อืม
แต่พี่แดงก็คุยไปนะ
อืม สบายดีเด้ออลิสาทำอะไรอลิสาจากออร่า
หนูกำลังจะทำอันนี้ค่ะพี่ออล่าทำโลกะหล่ำโลกะหล่ำ
โอ้อันนี้กะหล่ำใช่ไหมนี่อันนี้ไปลวกก่อนเลยนึ่งฮะ
ใช่ หนูเอาหัวเลยมาต้มอ่ะ
อ่ะไม่ใช่อันเนี้ยก็ลวกเหรอกะหล่ำนี่
ลวกให้มัน ลวกให้มันนิ่มใช่มันนิ่มนิดนึงแล้วเราก็เอามา
อ่า
จะได้ห่อง่ายๆไง
อ่า
จริงๆมันไม่ต้องทิ้งก็ได้นะถ้าเราทำกินเองอะให้มันแต่ว่ามันเป็นอาหารปีใหม่นะมันก็เลยต้องทำสวยหน่อย
อ่า
อันนี้มันแข็ง
เอ้า อันที่ตัดออกคิดว่าจะเอาเข้าไปข้างในนั่นเลย
ใช่ นี่หมูหนูหมักไว้แล้วไง
อ่า
หนูก็จะใส่ในหมูก็จะมีหอมใหญ่ แครอทจริงๆมีต้นหอมแต่ขี้เกียจไปเก็บลมแรง ก็เลยไม่ได้ใส่ ถ้าใครให้สวยต้องเอาต้นหอมอ่ะ เอามาทำเป็นเชือกมัดผูกโบน่ะมันจะสวย ขี้เกียจไปเอาอ่ะลมแรงมากเลยข้างนอก คนกิน3 นาทีคนทำ3 ชั่วโมง
เออ
ถ้ามันรั่วอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้สองใบ เพราะว่าหนอนมันมีหนอนอ่ะมันก็เลยเป็นรู
เออพี่
ขนาดหนาวแล้วมันยังมีหนอนอยู่เลยอ่ะ
ทำ กะหล่ำใหญ่ๆอย่างนี้แล้วมาลวกเอาตัวแข็งๆข้างกลางออกเออมันจะได้ห่อง่ายอ่า
ใช่ค่ะ อันนี้ที่กระหล่ำที่เราหั่นที่มันเหลือเสียดายเราเอาไปทำซุปต่อได้นะ <coughs> เอาไปทำน้ำซุป ถ้าเสียดาย
เดี๋ยวพี่ไปห้องน้ำก่อน
จ้า ซุกิโร เออ ซุกิโรไม่ใช่ซุกิแต่มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ทำโรแล้วก็เหมือนเราทำกินกับข้าวค่ะพี่ออน กินเฉยๆก็ได้ <coughs> ถ้าใครที่ชอบแบบถ้าเป็นทำแบบฝรั่งก็จะเอาครีมชีสเนาะแล้วก็ใส่หอมใหญ่ ใส่เบคอนกรอบๆนะคะก็ <coughs> ใส่หมูสับ ลงไปแล้วก็ใส่เกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกหรือว่าใส่เนยก็ได้ แล้วก็นำมาห่อ ซอสที่เราจะกินก็คือเป็นซอสไวน์แดงที่เราจะมาราดนะมันก็จะอร่อยถ้าใครไม่กินก็ใช้มะเขือเทศเนาะ ซอสพาสต้านะ มาราดตอนที่เราเสิร์ฟมันก็จะอร่อยมาก อันนี้ไอ้ที่มันเหลือ เอ้า เมื่อกี้มือไปโดนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอาใหม่ ไม่จับละ จับแล้วมันโทรศัพท์มันไม่ถนัดเนาะ ไปกดโดนไปขึ้น stream อีกหน้าหนึ่ง <coughs> ไอ้ที่เราตัดอ่ะเราก็เอาไปผัดได้นะ ไอ้ที่เราตัดออกมาเนี่ย ถ้าเราเสียดายนะคะ อย่างเงี้ย ผัดกับน้ำมัน แล้วก็ ทำซุปก็ได้ เสร็จแล้วก็มาห่อกันนะคะ มาห่อกัน มาห่อกัน อุ๊ย อุ๊ย เอ้า เครื่องดื่มหาย อันนี้มันเล็กๆ เราก็จะใส่นิดเดียว มันก็จะไม่เท่ากันนะ <laughs> ตามที่มัน <coughs> อันนี้มันเล็กเราก็จะใช้วิธีทำแบบนี้นะคะ ถ้ามันใหญ่เราก็จะทำอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีต้นหอมเอาต้นหอมมามัดนะ ถ้ามันใหญ่เราก็จะทำแบบนี้ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ ห่อเหมือนเราทำขนม แบบนี้ ยืดเขาหน่อย แล้วก็ <coughs> เอาสอดเข้าไปข้างใน มันจะได้ไม่หลุดนะคะ นี่สอดแบบนี้ ถ้าใช้ผักกาดขาว มันใบมันใหญ่ มันจะสวยมาก ใส่ ไม่ต้องใหญ่มาก เพราะว่ามันไม่สุก ถ้ามีต้นหอมเราก็เอาต้นหอมมามัดเลย ถ้าเราไม่มีเราก็เอานี่แหละมัดเขา ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเวลาเราผัดเราก็ใช้ด้านนี้ลงในกระทะมันก็จะไม่หลุด หนูต้องเอาอีกเครื่องหนึ่งมาดูคอมเมนต์ เพราะว่า เครื่องนี้มันดูคอมเมนต์ไม่ได้ ที่เราขึ้นอยู่มันหลุด โอเค ได้เลย ภาพหาย ใช่ เมื่อกี้ไปกดโดนอะไรก็ไม่รู้พี่ออร่า ตอนที่จะไปเปิดอ่านคอมเมนต์น่ะ โอ๊ย คันจมูก ความสวยเนี่ยมันแล้วแต่ ใบกะหล่ำของเราที่เราได้มานะคะ ได้ใบสวยๆเราก็จะห่อสวยมาก นี่ เราก็จะพอดีมามัดกับข้างในนะคะ อันนี้มันหนาไป จริงๆห่อกับด้านมันจะดีกว่านะคะ มันจะไม่ค่อยรั่วเท่าไหร่ ก็กลับด้านนี้นะคะ ด้านนี้ ก็กิ้งไป เอาด้านนี้มาใส่ ก็เอานี้ห่อเข้าไปข้างใน มันก็จะไม่หลุดนะคะ นี่ <coughs>